เอาล่าสุดล่าสุดให้กันแล้วเนี่ย
ห่วย
กับชาวบ้าน
อะไรเธอ
สวัสดีค่ะ
อุตส่าห์ย่างมา
อุตส่าห์
ป้าด
เดินมาบอกทาง รถแน่นยาว
รถแน่นยาวเลยลูก
แล้วนักร้องจะเข้าได้เหรอคะรถแน่นเลยนะเนี่ย
ครับ
เอาถ่ายรูป
เทวดาถ่ายรูปด้วยนะจ๊ะถ่ายด้วย
บาทนี่
ห้องเสียงกันอยู่
อุ้ยถ่ายให้เราด้วย
เอาถ่ายเอง
ไหนล่ะ
โอ้ยข่อยตีนเบิด
แม่
เอามันมี
ความสามารถขนาดไหนมีบุญขนาดไหนย่างมาก็ได้เจอ
เอาเร็วๆแม่รถไปแล้ว โอเค
โอ๊ยตาย เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบลทีบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
อันนี้เจ้าของบ้านเพื่อนบอก
เมื่อยข่อยเมื่อย
ประกาศดอกศัตรูไร สวัสดีค่ะ เจ้านี่มาค่ะแม่
โอ้ ลูกสาวข่อยอ่ะเบิ่งติดเหรอพี่น้องคือมาติดครับ
พ่อแต่ขสังเขามวนสีสัน
มีเมื่อยบ่แม่พี่ หัวมีแต่หัว
จากมือนี่สุดยอดอีหลี
หัวเมื่อยหัวจนเมื่อยหัวจนเมื่อย
รู้จักอุ้งอิงบ่จ่าที่
ฟังนี่หูจักบ่นี่ฟังนี่เดี๋ยวพอดีเล่นน้ำไม้อีกเนี่ยน่ะ
โรงเรียนเด้อค่ะเด้อ อย่าจำเด้อ แม่นุชไปล่ะ
ฮะ
แล้วแม่นุช
รถแม่นุชข้างหลัง
พ่อจ้าอุ้งอิงบ่ค่ะ ที่ใด
โอ้ยแต่จะกลัวเลยพี่น้องครับ
หัวจนเมื่อย
สุดทางเอารถพลพี่ที่ถ่ายคลิปพี่ทีพอแล้ว พี่ทีพอแล้ว
เศร้าวันนี้
พอถ่ายอยู่ เออ
ท่านอยู่ดอกมันเนาะ
ทันตอนนี้2 ทุ่มน้อยๆครึ่งแล้วเห็นดิ
20
กี่ก้อนนะ
ว้ายกูจ้าอุ้งอิงบ่ค่ะ
เอาคนเห็น ถามทางล้อพี่นนท์
กูจ้าอุ้งอิงบ่แม่
วันนี้คนมามีหมอ
เดี๋ยวเขาไม่ได้รถเห็น
มีหมองเข่าทีมงานเลยนะ เนี่ยทำกันนี่ดูนี่นี่
รู้จักถามนี่เร็ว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 ยิงมายิงมา เร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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 
สวัสดีค่ะกูจ้าอุ้งอิงบ่ค่ะ
รู้จักอุ้งอิงปะค่ะ
องค์หญิงเหรอ รู้จักแต่อยู่สารเพชรบ้านแพง
จอดใส่ได้
ไปเขาข้างหลังนี่นี่นี่มองกระแพงเนี่ยมองเลยซ้ายไปมองกระแพงสูงแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ไป
ใช่กันไปดิ
เอาเล็กออกแล้วก็เปิด
โอเคครับ ทีมงานกลับมาพักผ่อนครับ แถวๆงาน
รถติด
สุดรั้ว
อืม
จะได้ไปทำให้คนอีกเดี๋ยวเราสิจะ
ซื้อไม่รถ รถติดหลายพวกพี่อันเขามาเป็น10
จอไข่เจ้าอีก
นาทีแล้วนะ
อย่าเด้อ
ช่วงเนี่ยเดี๋ยวอีก
ทำคอนเทนต์นะคะเด้อ
เดี๋ยว
พี่น้อง
ถ้ามาอีกก็ดี
เตรียมตัว
มันดีติดค่ะก็เนี่ย
ไปพ่อเข้าไปเร็ว
ระวัง
ก็ให้มันไม่รถ
สวัสดีค่ะคุณเจ้ายิ้มมาค่ะ
จ้ะ อีมันทักทายแฟนคลับ
อยู่อีกไปอีก
อุ้งอิงค่ะอุ้งอิง
ก็เล่นกันเลยนะ
อุ้งอิงเขาแน่ เขาให้อุ้งอิงคนแน่ เดี๋ยวอุ้งอิงเพื่อนที่ให้สามตัว เดี๋ยวอุ้งอิงที่ให้สามตัวเด้อ
โอ้ยเมื่อย โอ้ย
เอาเดินหน้าไปอีกแน่พ่อใจเอ้ย
อืมเป็นเนี่ย
โอ้ยจราจรหญิงเนาะ
มันไปหลังเวทีได้ป่ะครับ
ฮะ
ไปหลังเวทีได้ป่ะ
ไปหลังเวทีได้บ่ขั้นไปหลังเวทีต้องไปได้ค่ะ
บอกว่าเอาไม้กั้นออก
ฮะ
แต่มันเข้ามาถึงนี่เด้กันยังแบบ
ดาราอุ๋งอิงนะคะ
บอกมันต้องเอารถไปจอดหลังเวที
ดาราอุ๋งอิงนะคะ
บอกแล้ว
เออนะ
ให้คนจอดที่ได้สามตัว
จะจอดได้เลยนะ
ที่เขาลงมาออกไม่กั้น
เดี๋ยว อุ๋งอิงอย่าลืม
ถ่ายรูปด้วยครับ
ได้ค่ะ
บีลงไปถามไปเอื้อนเจ๊ก่อนไปถามเจ๊ก่อนดู
พี่อุ๋งอิงถ่ายรูปอย่าลืม บอกเบอร์ธนาคารให้ด้วยนะลูกเดี๋ยวเข้าไปข้างใน
ถอยให้ก่อนเดี๋ยวรถกำลังจะออก
เดี๋ยวรถจะออกให้เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึง
เบอร์ธนาคารเขาจะเอาจังไหนวะ
ถอยก่อนแป๊บนึง โอ้ยคนละเมื่อยเห็น
ต้องเข้าไปดูไลฟ์สด แล้วค่อย
โอ้มาถึงมาถึงถอยถอย
คนเห็นหัวใส่ก็ใส่
ใช่ไหมคะพี่
เดี๋ยวถอยเดี๋ยวถอย
เดี๋ยวเอาถอยแค่แน่นอนเดี๋ยว
หลังแม่แล้วบอกรถ
พอหน่อย
พอแล้วพี่
บอลเราเดี๋ยวผมถอยผมไม่ได้จอดนี่
โอ้ยข่อยเมื่อย
แล้วว่าขี่ไปแล้วมันมีเหล็กกั้นอันนี้มันว่ามันเหล็กกั้นประตู
สุดกำแพงไหมเราว่าไหม
ถอยได้บ่ถอยได้บ่
เดี๋ยวไปจอดข้างหน้า พี่คามจะได้สามตัวซะ
พอใจแล้ว
เจอพวกข้างหลังวิ่งตกใจเลย
เดี๋ยวขอย่างไปเบิ่งก่อน
สี่ก็ว่าสอง
เออ ไป
เดี๋ยวโทรหาครูโปกัน
เดี๋ยวแม่ย่างไปเบิ่งก่อน
นี่ สองคันกับรถซ่อนนี่ครับ กับรถคันนี้ คันนี้ก็ใช่ ไปด้วยกันครับไม่พูดถึงว่าอันนี้รถบอสโจ รถบอสโจครับ ฝากพี่น้องครับ อย่าลืมเข้ากลุ่มด้วยพี่น้องวันที่28ถึงวันที่2ครับบัญชีเดิมเมื่อใครเดิมนะครับ320 บาทศิลปินรับเชิญ น้องกีตาร์ ครับแล้วก็เปิดตัวนางเอกไหม น้องออมแอมครับ แล้วก็ศิลปินสุดสวยครับ น้องอุ๋งอิ๋ง
เพชรบ้านแพง
เพชรบ้านแพง เดี๋ยวถามมันดิถามมันดูมาอีกวะ มาอีกแล้ว
พ่อจ๋า พ่อแจ้งน้องอุ๋งอิ๋งมาจ้า
อย่างจ้ะ
พ่อแจ้งน้องอุ๋งอิ๋งมาจ้า
น้องอิงไหน
อุ๋งอิ๋งไหน
โอ๊ย
โอ้จำได้แล้วท่านประเดี๋ยวจำไปถามแล้วเพิ่นตกใจนะ
นั่นไง มีคนมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่จ๋า
ประกาศถามพ่อจ๋า อุ้ย ประกาศถาม
เดี๋ยวมึงไม่ได้รู้จักแล้วก็จบกันเนี่ย
อย่างวะจะมาอีก
มายออย่างเงี้ย
อุ๋งอิ๋งไหน
อุ้ย คลิปนี้คือสิเป็นแต่อย่าหัวเนาะ
เนาะ เป็นตาฮักตัว
เดี๋ยวคนกำลังมาอีก อุ้ย พ่อสิทันเช็คเซาด์ป่ะเนี่ย
นั่นไง แม่จะมาไหมอะ
โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ แล้วก็วันที่ 28 อย่าลืมแชร์เพลงครับ หนึ่งเขาให้พ่อนี้ครับ ไปถ่าย MV เสร็จมาเมื่อกี้นี่ครับ 3 โมงเช้าครับ ขอพี่น้องคนละแชร์ละแชร์ละแชร์ครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องเท่านี้ครับ